ย้อนเวลากลับไปสมัยที่บ้านเมืองยังเศรษฐกิจดี ชนบทต่างจังหวัดก็ค่อนข้างสงบไม่ค่อยมีโจรผู้ร้ายคุกคาม เพราะว่าไม่มีใครอยากจะเป็นผู้ร้าย ชาวบ้านร้านตลาดก็เปิดหน้าต่างนอนหลับได้สนิทใจ ในห้วงเวลาดีๆที่ว่านี้ลูกชาวนาคนหนึ่งไปทำงานก่อสร้างในกรุงเทพแล้วก็โชคดี เป็นคนที่ใช่ชายที่ชอบของผู้หญิงคนหนึ่ง การเดินทางกลับบ้านก็เลยมีเมียสาวชาวกรุงติดไปด้วย เมียชาวกรุงคนนี้รูปร่างหน้าตาพอดูได้พื้นฐานความเป็นมาก็ไม่เหนือมนุษย์อะไรนัก กล่าวคือเป็นแม่ค้าหาบเร่ตระเวนขายขนมจีนน้ำยา ตามตรอกซอกซอยต่างๆที่ย่านชานกรุงแล้วก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ฝีมือการปรุงน้ำยานี่ไม่มีใครสู้ได้ สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่พี่น้องด้วยผลกำไรการขายขนมจีนน้ำยานี่แหละ ความลับที่นายเชิดได้รู้หลังจากจีบจนเป็นแฟนกับนางอ้อยแล้ว น้ำยาของนางอ้อยเนี่ยมีส่วนผสมหลักเป็นกิ้งกือปอกเปลือก เนื้อกิ้งกือที่ผ่านการแกะเปลือกนี่จะขาวเหมือนเนื้อกุ้งก้ามกราม เวลาโดนความร้อนส่งกลิ่นหอมเตะจมูกเหมือนกุ้ง เอาเนื้อกิ้งกือไปบดละเอียด เคล้ากับเครื่องแกงแล้วก็ตำให้เป็นเนื้อเดียวกันรสชาติของน้ำยาจะอร่อยเหาะ คนกินเนี่ยติดอกติดใจไปตามๆกันแต่เมื่อไหร่ รู้ว่ามีอะไรเป็นส่วนผสมหลักนี่จะอ้วกแตกเช่นที่นายเชิดเคยอ้วกมาแล้ว ครั้นอยู่กินกันเป็นผัวเมียกันถึงฤดูทำนา นายเชิดก็พานางอ้อยกลับบ้านที่ต่างจังหวัดด้วยเพราะว่าฤดูร้อนนี่หากิ้งกือทำน้ำยายาก จะชุกชุมเฉพาะฤดูฝนเท่านั้น ตอนเดินทางไปบ้านนายเชิด นางอ้อยก็มีเงินทองติดตัวพอสมควร อยู่นานสักปีสองปีก็อยู่ได้ไม่อนาทรร้อนใจ พอไปอยู่บ้านชนบทต่างจังหวัด จะเป็นด้วยความคุ้นชินกับชีวิตคนเมือง หรือว่าแต่งจริตดีดดิ้นทำหัวสูงก็ไม่ทราบ ปรากฏว่านางอ้อยทั้งเกลียดทั้งกลัวและขยะแขยงสัตว์จำพวกกบเขียดคางคกเสียเหลือเกิน กบนี่ยังพอทำเนาเนื่องจากฤดูแล้งนี่มันจำศีลอยู่ในโพรง แต่คางคกกับเขียดนี่มันออกหากินไปตามประสาเพราะว่าหน้าแล้งนี่พวกแมงเม่ามันจะชุม สัตว์ปีกพวกนี้เป็นอาหารจานโปรดของเขียดและคางคก บริเวณลานบ้านของนายเชิดมีเขียดกับคางคกเสนอหน้าหาแมลงกินกันอยู่เสมอ นางอ้อยเห็นเจ้าตัวสี่ขากระโดดเหยงเหยงที่ลานบ้านทีไรก็จะหวีดร้องวีดไว้กระตู้วู แสดงท่าขนลุกขนพองออกมาจนนอกหน้า สั่งผัวให้หาไม้มาทุบตีพวกมันจนบี้แบนคามือ นายเชิดก็อยู่ในโอวาทเมียนางอ้อยสั่งให้ทำก็ทำตามทันทีไม่รีรอชักช้า หลายเดือนผ่านไปพวกเขียดและคังคกล้มตายเป็นเบือตามประกาศสิทธิ์ของนางอ้อย นางอ้อยคนนี้เป็นคนไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องกรรม ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสสูง ชักชวนให้ตามท่านไปเข้าวัดฟังธรรมตามธรรมเนียมชาวชนบทที่จะต้องเข้าวัดฟังเทศน์ทุกๆวันพระ นางอ้อยก็เห็นเป็นเรื่องเหลวไหลน่าขำ ตระกูลของนางนับถือลัทธิศาสนาอื่นซึ่งถือกันว่าการเข้าวัดเป็นความโง่ของคนเขลา ด้วยความจริงมีอยู่ว่าคนเราเกิดหนเดียวตายหนเดียวจะเข้าวัดทำบุญเพื่อส่งบุญไปให้ใคร ที่สำคัญก็คือใช่แต่นางอ้อยไม่เลื่อมใสในพระศาสนา ยังโน้มน้าวผัวให้พลอยไม่เลื่อมใสไปด้วย ครั้นอยู่บ้านที่ชนบทนานพอสมควรหน้าแล้งก็เปลี่ยนเป็นหน้าฝน กบยุติการจำศีลออกจากโพรงมาหากิน นางอ้อยรังเกียจตัวกบแต่ก็แปลกที่ชอบกินกบ สั่งผัวให้จับกบมาชำแหละปรุงอาหารให้กินเช่นกบผัดเผ็ดกบทอดกระเทียมพริกไทยเป็นต้น พ่อแม่พี่น้องของนายเชิดก็ติเตียนว่าถ้าอยากกินกบกบที่เขาเพาะเลี้ยงไว้ขายตามตลาดก็มีถมเถไป ทำไมจะต้องอยากกินกบที่มันเพิ่งออกจากการจำศีลด้วย นางอ้อยนะถือว่าผัวนะเป็นคนชวนตัวมาเอง นางไม่ได้เป็นฝ่ายงอนง้อขอมาประกอบกับวางมาดเป็นคนกรุงหัวสูง มีรสนิยมบรรเจิดกว่าคนบ้านนอกใครจะติหรือจะเตือนก็เชิญตามสบาย นางมีหน้าที่กินกบที่ผัวจับได้ในละแวกบ้านก็กินให้อิ่มหนำไม่ต้องสนใจคำครหาของใครทั้งสิ้น ตกถึงฤดูหนาวปีเดียวกันนางอ้อยก็ตั้งท้องอ่อนๆรู้ว่าตั้งครรภ์เมื่อมีอาการแพ้ท้องอาเจียนอูกอาก เกรงว่าโรงพยาบาลแถบถิ่นชนบทจะทำคลอดไม่ปลอดภัยก็เลยชวนผัวอพยพกลับบ้านที่อยู่ชานกรุง บริเวณถนนเลียบคลองในเขตสายไหม รอกระทั่งครรภ์แก่ครบ9 เดือนก็ไปทำคลอดที่โรงพยาบาลในเขตทหารอากาศ ตอนได้ยินนางพยาบาลบอกร้องดังๆว่าลูกออกมาเป็นผู้ชายนี่ดีใจด้วยค่ะว่างั้นนางอ้อยนี่เป็นปลื้มน้ำตาแห่งความปิตินี่ไหลอาบแก้มทีเดียว แต่ว่าความดีใจก็หายไปอย่างรวดเร็วเมื่อนางพยาบาลอุ้มเด็กทารกมาให้ดูสองขาของทารกน่ะเรียวยาวบอบบางเหมือนขาเขียดไม่มีผิด ผิวหนังเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนหนังคางคกแถมหน้าตายังไปเหมือนกบซะอีกดูลูกแค่แวบสองแวบก็ลมใส่ด้วยความเสียใจสุดขีด ฟื้นคืนสติขึ้นมาความทรงจำย้อนระลึกไปถึงที่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านพ่อแม่นายเชิดท่านเคยตักเตือนนางอ้อย เพิ่งจะตั้งท้องใหม่ๆ อาหารอื่นมีให้กินออกถมเถไปทำไมจ้องจะกินแต่กบทอดกระเทียมพริกไทย ไอ้ทิศก็เหลือเกินตามใจเมียซะไม่เมีย ไม่รู้เลยหรือยังไงกินกบจำศีลมันบาปหนักนะ ตอนไม่ท้องก็กินพอตั้งท้องแทนที่จะแพ้ท้องอยากกินอะไรที่มันแปลกออกไปดันจ้องจะกินแต่กบจำศีลระวังให้ดีเถอะลูกออกมาจะกลายเป็นลูกกบลูกเขียด ปกตินางอ้อยไม่เคยเชื่อเรื่องเวรกรรมตามสนอง เชื่ออย่างเดียวว่าคนเราต้องขยันทำมาหากินอย่างสุจริตแล้วชีวิตจะดีขึ้นเอง หารู้ไม่ว่ากรรมอะไรก็ตามที่ทำบ่อยๆจนถึงขั้นอาจินกรรม กรรมนั้นส่งผลทันตาเห็นในชาติปัจจุบันโดยมีลูกเป็นผู้รับกรรม เพราะว่าลูกคือทายาทกรรมของพ่อแม่กรรมใดที่เกิดกับลูกจะสร้างความปวดร้าวให้พ่อแม่ยิ่งกว่าเกิดกับตัวเอง ถ้านางอ้อยเป็นชาวพุทธแน่นอนเหลือเกินว่าต้องสำนึกบาปและฟูมฟักเลี้ยงดูทารกไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เผอิญลัทธิที่นางนับถือเสี่ยมสอนว่าสิ่งที่มีชีวิตใดๆก็ตามที เกิดมาทุพพลภาพอยู่ไปก็เดือดร้อนทั้งตัวเองและผู้ให้กำเนิดสามารถกำจัดทิ้งเสียตั้งแต่ยังแบเบาะได้ไม่ผิด ถ้าตายไปเสียจะพ้นทุกขเวทนา พ่อแม่ก็สิ้นปัญหาไม่เดือดร้อนใจ นางอ้อยก็เลยวางยาพิษทารกจนเสียชีวิตไปอย่างน่าสมเพช ชาวบ้านตลอดจนญาติพี่น้องก็ไม่มีนึกระแวงยังพูดกันทำนองเห็นใจในชะตากรรมของนางอ้อยว่าเพิ่งจะมีลูกกับเขาคนแรกก็มาด่วนจากไปเร็วนัก อยู่ต่อมาอีกไม่ถึงครึ่งปี นางอ้อยก็ตั้งท้องลูกคนที่สอง ระหว่างมีครรภ์ก็ขยันหาบขนมจีนน้ำยาตระเวนขายตามตรอกซอกซอยแล้วก็ขายดีเช่นเคย ว่างจากนั้นก็แวะไปบ้านเพื่อนที่อยู่ในสวนจังหวัดนนท์เพื่อรับซื้อกิ้งกืออันเป็นเครื่องปรุงทีเด็ด กิ้งกือมีชุกชุมตามสวนทุกฤดูกาลเพราะว่าสวนทุเรียนเมืองนนท์นี่เป็นสวนชนิดมีท้องร่อง ล้อมรอบคันดิน ชาวสวนตักน้ำจากท้องร่องรดต้นไม้ทุกวันดินจะชุ่มชื้นทุกเวลานาที ซึ่งเป็นดินที่กิ้งกือโปรดชอบอยู่อาศัยในดินแบบนี้ดินแห้งเกินไปหรือว่าชุ่มเกินไปจะไม่ชอบ ที่จริงกิ้งกือเป็นสัตว์มีประโยชน์ช่วยพรวนดินทำให้ดินร่วนซุยเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช โชคร้ายที่นางอ้อยรู้ว่าเนื้อมันมีรสอร่อยเหมือนกุ้งกิ้งกือในสวนเมืองนนท์ก็เลยพร่องจำนวนลงอย่างน่าใจหาย ครบถ้วนทศมาสได้กำหนดคลอดลูกนางอ้อยก็ถูกส่งตัวไปทำคลอดที่โรงพยาบาลเดิม มีนางพยาบาลหน้าเดิมๆมาบอกให้รู้ดีใจด้วยว่าลูกคุณปลอดภัยค่ะ นางอ้อยยังขยาดคราวมีลูกเหมือนกบเหมือนเขียดไม่ค่อยกล้าเหลือบไปมองดูทารกน้อยแต่นายเชิดผู้ผัวก็ดีใจสุดขีดปราดเข้าไปก้มดูจนใกล้ ได้เห็นสภาพร่างกายของทารกถนัดตา นายเชิดถึงกับผงะหน้าซีดเผือดรับไม่ได้ที่เห็นร่างกายลูกแบ่งออกเป็นปล้องปล้อง คล้ายกิ้งกือ ปล้องเหล่านั้นสีเขียวคล้ำสลับดำน่าเกลียดน่ากลัว น่าขยะแขยงยิ่งกว่าลูกคนแรกที่ว่าน่าเกลียดแล้วอีก นายเชิดได้สติก็รีบกระซิบบอกนางพยาบาลให้นำทารกไปพบหมอ โดยมีเขาเดินตามไปติดๆเจอหน้าหมอก็ถามอย่างรีบร้อนว่าทำไมลูกผมถึงมีผิวหนังอย่างนี้ พอจะแก้ไขให้เหมือนทารกทั่วไปได้หรือเปล่าครับ หมอก็อธิบายเป็นศัพท์แสงทางการแพทย์ฟังไม่ออกว่าหมายความถึงอะไร รู้แต่ตอนหมอพูดสรุปให้ฟังว่าต้องรอให้เด็กอายุครบ6 เดือนก่อนจึงจะตรวจดูอีกทีแก้ไขได้หรือไม่ก็ต้องไปถึงตอนนั้นก่อน ส่วนตอนนี้เพิ่งจะแรกคลอดยังทำอะไรไม่ได้ นางอ้อยยังไม่ทันเห็นหน้าลูกรู้จากปากผัวเท่านั้นว่าลูกมีสภาพคล้ายกิ้งกือ เกิดความเศร้าโศกเสียใจระงับไม่อยู่ต้องปล่อยโฮออกมาลั่นห้อง ปากก็พร่ำรำพันอยู่แต่ว่าเราทำดีหากินสุจริตไม่เคยคดโกงใครเลยทำในสิ่งที่เลวร้ายอะไรก็ไม่เคยทำสักอย่างเดียวทำไมชีวิตถึงบัดซบขนาดนี้ก็ไม่รู้รำพันอยู่อย่างนั้นล่ะจนเพลียม้อยหลับไป พอพาลูกกลับถึงบ้านแล้วนายเชิดก็คอยระวังแจไม่ยอมให้ลูกห่างสายตา เพราะเคยมีประสบการณ์คราวลูกคนแรกที่เมียวางยาจบชีวิตลูกซึ่งเป็นความลับคับอกบอกใครไม่ได้ขืนพูดไปตารางจะมาถึงเมีย ข้อหาฆ่าลูกในไส้ เพราะตามหลักของกฎหมายทุกคนมีสิทธิในชีวิตทั้งตัวเองใครจะละเมิดไม่ได้ หมายถึงใครก็จะมาฆ่าแกงเราไม่ได้ ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นบุพการีของเราก็ตามถ้าฆ่าเมื่อไหร่ ต่อให้เป็นทารกก็ผิดกฎหมายร้ายแรงมีโทษเท่ากับฆ่าคนตายอย่างน้อยก็เข้าคุกติดตารางถึง20 ปี เมื่อทารกโตขึ้นอายุได้ 3-4 เดือนนายเชิดเห็นท่าไม่ดี เนื่องจากนางอ้อยคิดฆ่าลูกทุกลมหายใจเข้าออกก็เลยพาลูกหลบหนีกลับไปบ้านที่ชนบทต่างจังหวัด อย่างไรเสียลูกก็คือลูกของเขาน่ารักหรือน่าเกลียดก็ต้องดูแลกันไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ปะเหมาะก็พบเจอแพทย์แผนโบราณมีโอสถสรรพคุณสูงสูงอาจจะช่วยแก้ไขเรื่องผิวหนังลูกสำเร็จ คนใจเด็ดอย่างนางอ้อยก็เลยตัดใจจากผัวและลูก ไปแล้วก็ไปเลย ไม่ตามกลับ ก็เป็นโสดอยู่ไม่นานก็มีผู้ชายมาติดพัน ตัดสินใจอยู่กินกับผู้ชายคนนั้นโดยไม่ส่งข่าวให้ผัวรู้ทั้งที่ผัวยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งก็เท่ากับคบชู้ไปโดยปริยาย ผัวคนใหม่ก็อยู่กินด้วยเพราะว่าไถเงินได้คล่อง ครั้นย้ายมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันผัวใหม่รับไม่ได้กับน้ำยากิ้งกือก็เลยปากพล่อยไปเล่าให้เพื่อนคนหนึ่งรู้ จากนั้นข่าวก็แพร่สะพัดแบบปากต่อปาก กระทั่งมีอยู่ปากหนึ่งไปกระซิบกับผู้สื่อข่าวเข้าให้เรื่องแม่ค้าขายขนมจีนเอากิ้งกือไปทำเป็นน้ำยา ก็เลยดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองร้อนถึงตำรวจต้องจับกุมนางอ้อยไปโรงพัก ตั้งข้อหาขายอาหารหลอกลวงชาวบ้านเอากิ้งกือมาทำน้ำยา แต่แอบอ้างเป็นน้ำยาปลาช่อน ขึ้นศาลแล้วมีโทษทั้งจำทั้งปรับยังดีที่ไม่เคยทำผิดร้ายแรง โทษจำคุกจึงรอลงอาญาไว้ก่อนแต่โทษปรับนี่ต้องเสียเงินเข้าหลวงมากพอดู ปัญหาของนางก็คือต้องจบชีวิตการเป็นแม่ค้าไปตลอดกาลเพราะว่าลูกค้าทั้งรู้จักและไม่รู้จักต่างก็เข็ดขยาดฝีมือแม่ค้าคนนี้ กลัวจะทำอาหารพิสดารหน้าอ้วกแตกมาขายให้กินอีก ถึงห้วงเวลาที่บาปกรรมตามสนองนางอ้อยเหมือนตกอยู่ในโลกร้างเพียงลำพัง ผัวใหม่ก็เพ่นหายเข้ากลีบเมฆตั้งแต่เมียโดนจับ ญาติสนิทมิตรสหายก็ไม่คบด้วยเพราะกลัวเสียชื่อ ครอบครัวนางอ้อยที่มีพ่อแม่และน้องๆสองคนก็พลอยตกระกำลำบากไม่มีรายได้จากขนมจีนน้ำยามาจุนเจือ ต้องตระเวนไปเป็นกรรมกรก่อสร้างอาบเหงื่อต่างน้ำเช่นเดียวกับนางอ้อย นางอ้อยตอนตกระกำลำบากก็กลายเป็นขาประจำที่ร้านอาแปะซึ่งขายของชำแล้วก็เหล้าเบียร์ หน้าร้านมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งจิบเบียร์ซึ่งนางอ้อยมา นั่งปรับทุกข์กับ พี่สะใภ้ของคุณถนอมที่เล่าเรื่องนี้อยู่เสมอเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เล่าไปนั้น ความผิดเดียวที่นางสลดใจก็คือการนำกิ้งกือไปทำน้ำยาหลอกขายชาวบ้าน เรื่องอื่นไม่ว่าจะฆ่าแกงสัตว์หรือว่าฆ่าลูกนางไม่เห็นว่ามันจะผิดตรงไหน เพราะลัทธิความเชื่อที่นางนับถือสอนให้เชื่ออย่างนั้นไม่เคยสอนในเรื่องบาปเวรจะตามมาสนองใคร นางอ้อยก็เลยอยู่ในฐานะที่สามารถทำผิดบาปได้ซ้ำๆซากๆจนน่าวิตกแทนชีวิตอนาคตของนางอ้อยที่ยังมีสิทธิ์ตกนรกทั้งเป็นในชาตินี้แล้วก็จะต้องตกนรกจริงๆในชาติถัดไปครับ เรื่องของเวรกรรมบาปบุญเรื่องนี้ครับคุณพัชยาภาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของนายแจ้ นายแจ้นี่เป็นลูกคนสุดท้องเป็นลูกชายคนเดียว เขามีพี่สาว4 คน นายแจ้นี่เป็นคนเกเรขี้เกียจขี้คร้าน แต่ก็ยังเป็นที่รักของพ่อแม่แล้วก็พี่ๆนายแจ้นะรูปหล่อตอนนั้นอายุ28แล้ว แต่ก็ไม่มีสาวคนไหนชอบเขาก็เลยยังไม่มีเมีย วันหนึ่งเพื่อนชวนไปกินเหล้าที่บ้านเพื่อน นายแจ้ก็วางเบ็ดได้ปลาช่อนไปหลายตัวเอาไปทำกับแกล้มที่บ้านเพื่อน นายแจ้นั้นชอบกินปลาทุกชนิด มาถึงบ้านเพื่อนก็จัดการเอาปลามาต้มยำเอามาเผา เพื่อนก็พูดว่าเฮ้ยมีแต่ปลาหน้าเบื่อวะ แม่ไอ้ชัย มึงเบื่อปลาเดี๋ยวกูจะทำไก่อบฟางให้กินเอาไก่ที่ไหนอ่ะก็ไก่ในเล้าบ้านมึงไงอ่ะ กินกันแค่3 คนตัวเดียวก็พอ ไอ้เตี้ยเพื่อนอีกคนก็เห็นดีด้วย นายแจ้ก็จัดการจับไก่ตัวเมียมาตัวหนึ่ง แล้วก็จับถอนขนทั้งเป็นเฮ้ยเฮ้ย มึงทำไมไม่เชือดมันซะก่อนแล้วเดี๋ยวมันร้องพ่อกูได้ยิน โธ่พ่อมึงหูตึงจะตายกลัวทำไม มันต้องจับแก้ผ้าทั้งเป็นอย่างเงี้ยถึงจะแซ่บว่ะ <laughs> พอถอนขนไก่เสร็จก็ปล่อยให้ไก่มันเดินเดินล้มลุกคลุกคลานเพราะตัวมันไร้ขน มันคงจะแสบไปทั้งตัว ทั้งสามคนก็พากันหัวเราะชอบใจปล่อยไก่เดินสักพัก นายแจ้ก็จับไก่กลับมาเป็นไงอะน้องไก่ เดินตากลมสบายใจหรือยังจะตัวขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ <laughs> เสร็จแล้วนายแจ้ก็เชือดคอ เอาไปทำไก่อบฟาง วันเวลาผ่านไปถึงเดือน11น้ำจะท่วมปลายฝนต้นหนาว น้ำลด ก็จะถึงเวลาเกี่ยวข้าวนวดข้าว แม่ของแจ้ป่วยตอนนั้นเรียกนายแจ้เข้าไปหา บอกแจ้เอ้ยแม่มีหนูเป็นลูกชายเพียงคนเดียวนะบวชให้แม่หน่อยนะลูก สักพรรษาก็ยังดี นายแจ้ถึงจะเกเรแต่ก็รักพ่อกับแม่ก็เลยบอกที่จะตกลงที่จะบวช แต่แล้วนายแจ้ก็บวชสมใจแม่ บวชแล้วพระแจ้ขอพักกุฏิเดียวกันเณรที่บวชก่อนพระแจ้มาสัก2 พรรษา ทีแรกเจ้าอาวาสจะไม่ยอมจะให้อยู่องค์เดียว แต่รู้นิสัยพระแจ้ดีก็เลยตามใจ ยังไงก็ฝากเณรด้วยนะ เด็กมันอายุยังน้อยเจ้าอาวาสสั่งเพราะกลัวพระแจ้จะรังแกเณร แต่ในใจพระแจ้นั้นคิดจะเอาเณรเป็นลูกมือคอยรับใช้ พระแจ้ไปเอาเตาถ่านอันเล็กๆมาจากโรงครัว เอาหม้อเอาชามมาแอบไว้ในกุฏิกำชับเณรไม่ให้บอกใครนะ พระแจ้ทำวัดเย็นเสร็จคืนนั้นก็แอบงัดกระดานกุฏิขึ้นมาแผ่นหนึ่ง ใต้กุฏินะเป็นน้ำมีปลามากมาย พระแจ้ก็จัดการเอาเบ็ดผูกติดกับสายเอ็นที่เตรียมใส่ย่ามไว้ ไอ้ชัยลูกศิษย์เอามาให้ เณรก็ถามว่าหลวงพี่จะทำอะไรอ่ะพระแจ้ก็บอกอยู่เงียบๆฮะ พระแจ้จัดการเอาเบ็ดเกี่ยวเศษอาหารที่เป็นเนื้อหมูแบ่งไว้ตอนฉันเพล หย่อนลงไปตรงร่องกระดานสักพักก็ได้ปลาช่อนปลานิลประมาณ4ตัว พระแจ้ก็ก่อไฟถ่านตั้งหม้อตักน้ำในโอ่งข้างกุฏิใส่หม้อ เจ้าอาวาสเดินตรวจตราความเรียบร้อยก่อนจะจำวัด เห็นพระแจ้กำลังเอากระป๋องซึ่งเป็นถังน้ำใบเล็กเนี่ยตักน้ำก็เลยถามว่าทำอะไรอ่ะ พระแจ้ก็บอกปวดท้องครับจะต้มน้ำชาชงยาหอมขอรับ งั้นเหรอ เดี๋ยวถ้าเป็นอะไรมากก็เรียกนะ พระแจ้นั้นอยากจะกินต้มยำแต่ไม่กล้าเพราะว่ากลิ่นเครื่องต้มยำนี่มันจะโชยไปยังกุฏิอื่น ก็เลยต้มน้ำจนเดือดพล่านแล้วใส่ปลาลงไปทั้งเกล็ดทั้งตัว รอจนสุกก็ตักใส่ถาด เอาน้ำปลาใส่ถ้วยหั่นพริกมะนาวใส่ ของทั้งหลายก็แอบใส่ย่ามมาจากโรงครัวแหละ แต่แล้วพระแจ้ก็ค่อยๆเลาะเกล็ดกับหนังปลาออกเห็นเนื้อปลาน่ากิน เณรมากินด้วยกันดิ ไม่เอาฮะ อาบัติกลัวบาปกลัวทำไมเดี๋ยวเราก็สามารถสวดมนต์ต่อศีลใหม่ได้ โดนชักชวนมากๆเข้าประกอบกับพระแจ้ฉันยังอร่อยอร่อย เณรก็เลยลองดูบ้าง ปลาจิ้มน้ำจิ้มนี่มันหวานอร่อย พระแจ้ทำแบบนี้ทุกคืนที่บวชอยู่ พระรูปไหนมาเห็นตักน้ำก็จะบอกว่าจะต้มน้ำชงชาเพราะชอบปวดท้อง พระก็จะเชื่อเพราะคิดว่าพระแจ้กระเพาะคงไม่ค่อยดีแล้วต้องอดข้าวเย็นอีกก็เลยปวดท้อง ก็พากันเห็นใจพระแจ้ มีแต่เณรกับไอ้ชัยเท่านั้นที่รู้เรื่องดีก็พากันหัวเราะชอบใจ ต่อมาออกพรรษาพระแจ้สึกออกมาก็ยังไม่เปลี่ยนนิสัยขี้เกียจ งานไม่ทำขอแต่เงินแม่ ว่างก็ตกปลาใช้ชีวิตเหมือนเดิมตกเย็นก็ไปกินเหล้ากับเพื่อน อยู่มาวันหนึ่งนายแจ้เกิดปวดท้องอย่างหนักต้องไปโรงหมอ กินอะไรก็อ้วกออกมาหมด ไปหาหมอบ่อยบ่อยๆจนต้องไปนอนในโรงหมอที่ตัวจังหวัด หมอบอกว่านายแจ้เป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหารจะอยู่ได้ไม่เกินเดือน สร้างความเสียใจให้กับคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทเป็นยิ่งนัก นี่ก็คงจะเป็นเพราะกรรมที่นายแจ้สร้างกรรมที่แอบต้มปลากินในวัดโกหกเจ้าอาวาสและพระรูปอื่นเป็นแน่แท้ นายแจ้ถึงต้องตาย อย่างทรมานเพราะปวดท้องเป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหารครับ เรื่องแปลกๆอีกเรื่องนึงครับที่จะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องอาถรรพ์นกเขาแมว ตาสมนี่แกมีอาชีพเผาถ่านขายมีเมียชื่อยายเพียร อยู่กันมาจนแก่เฒ่าอายุ75แล้ว ยายเพียรนะ72อ่อนกว่า3 ปี สมัยนั้นยังไม่เจริญไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง แกมีเพื่อนบ้านอีกหลังที่ปลูกติดกันอยู่เป็นบ้านของทิดกันทิดกันนี่อายุรุ่นลูกทิดกันเป็นคนดีมีลูก5 คนยังเล็กๆเมียของทิดกันก็นิสัยดีขยันทั้งผัวทั้งเมีย สองครอบครัวปลูกบ้านอยู่ติดกับชายป่าอยู่กับธรรมชาติ เลี้ยงไก่อูไว้หลายตัวบรรยากาศร่มรื่น ดำรงชีวิตด้วยความสุขตามประสา อยู่ต่อมาทิดกันป่วยเป็นไข้มา 2-3 วัน แต่ว่าไม่ได้หาหมอเพราะเงินไม่ค่อยมี กว่าจะเดินไปถึงถนนใหญ่ก็ไกลโข ก็กินยาประเภทประสาบอแรดจิบยาแก้ไอโยคีบางทีก็ต้มน้ำร้อนไปตามประสาแต่ก็ยังไม่ดีขึ้น ตาสมแกเป็นห่วงทิดกันมากแกก็มักจะนั่งก่อไฟในตอนกลางคืน มีกาน้ำสีดำๆอยู่ใบหนึ่งก็ต้มน้ำชงชาใบคลู นั่งมวนใบจากยาเส้นสูบไปเรื่อยเปื่อย แกได้ยินเสียงทิดกันไอแกก็ตะโกนถามไอ้กันโว้ยเป็นยังไงบ้างอะไหวไหมถ้าไม่ดีขึ้นพรุ่งนี้ไปหาหมอนะ เดินไหวไหมเดินไม่ไหวก็ขี่หลังขับไปก็ได้ไปขึ้นรถที่ถนนใหญ่ข้าแบกเองไหวนะ ไม่เป็นไรหรอกตา หวัดมันลงคอนะตานอนเถอะ ตาสมแกก็เป็นห่วง แก นอนดึกมา3 คืนแล้ว ถ้าเองไม่ไหวพรุ่งนี้วันเข้าพรรษาข้าก็จะไปทำบุญสักหน่อยนะ แกนั่งได้สักพักก็ปรากฏว่ามีนกเขาแมวบินมาที่ต้นไม้หน้าบ้านมาเกาะกิ่งไม้ มองตาสมในตาของมันแดงก่ำทีเดียว ตาสมไม่คิดห่วงตัวของตัว ห่วงทิดกันว่ามันจะเป็นลางอะไรหรือเปล่า แกก็เลยด่าละไอ้นกอัปรีมึงมามองอะไรไปที่อื่นเลยว่าแล้วแกก็เอาดุ้นฟืนที่แกติดไฟไว้ ปาไปที่นกเขาแมว ดุ้นฟืนที่ติดไฟแดงๆอยู่ลอยไปประทะตัวนกดังตบ นกก็บินลับไป ตีสี่ไอ้เพียรลุกขึ้นหุงข้าวแกงป่าแล้วก็ทำขนมเปียกปูนให้ตาสมใส่ปิ่นโตไปทำบุญ ก่อนจะไปทำบุญตาสมแกก็เล่าเรื่องนกให้ยายเพียรฟัง ยายเพียรแกก็บอกว่ามันก็แค่นกหากินกลางคืนนี่อย่าไปคิดมาก แต่แกก็ไม่น่าเอาฟืนไปปาใส่มันนะมันคงจะเจ็บ ตาสมแกก็เดินข้ามสะพานคลองไปอีกฝั่ง เพื่อที่จะเดินลัดเลาะป่าไปขึ้นรถสองแถวไปวัดที่อยู่ค่อนข้างไกลจากบ้าน ตอนสายทิดกันกับเมียและเด็กๆกินข้าวเสร็จก็มานั่งหน้าบ้าน เมียทิดกันนำปลาแห้งมาตากแดด ยายเพียร ก็เล่าเรื่องตาสาเจอนกเขาแมวเมื่อคืนให้ทุกคนฟัง ทิดกันก็รู้สึกใจหายยังไงชอบกล ขณะที่กำลังคุยกันอยู่ ทิดเบิ้มคนท่าแรงก็เดินข้ามสะพานมาด้วยอาการร้อนรน ยายเพียรก็ถามว่าอ้าวทิดเบิ้มไปไงมาไงถึงมาที่นี่ ก็ตาสมมาสิ แกลงจากรถจะข้ามถนนไปวัด แกโดน10 ล้อชนเละคาถนนเลยอ่ะหาจริงเหรอโธ่ตาสมไม่น่าเลยยายเพียรหมดเรี่ยวหมดแรง ทิดกันหายไข้ทันทีทิดกันก็บอกกับทิดเบิ้มว่าขอบใจนะที่มาบอกข่าว อ่ะ ยายไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันไปบอกลูกยายที่สวนส้มให้นะ ทิดกันก็รีบใส่เสื้อแล้วก็ไปบอกลูกๆยายเพียร อันนี้ทุกคนก็อดคิดไม่ได้ว่าเป็นเพราะนกเค้าแมวหรือเปล่าที่จะมาเอาชีวิตของตาสาไป ไม่ใช่ในกันหรอก